เพื่อนมึงด่าใครอ่ะโ oh. ว่าเพื่อนมึงด่าใครเมื่อกี้นะด่ามึงไงมีมีอะไรปะแล้วมึงมีอะไรป่ละล่ะ What's the matter? Oh my god, who's your father? Born from war, raised by liars, steal your name Claim your higher, cry for peace Start the battle, play with fire Get dismantled, wear the bread Let the candle, save the dog. เดอะแคโ u ฟกยูสตรเขารู้กันไปหมดทั่วทั้งโลกว่าพวกมึงเฮียชอบผักหลังแล้วก็โลบเก็บแม่ให้หมดแล้วก็ฝังแม่งทั้งโคดถ้าใครเห็นด้วยที่ต้องทำก็แค่ยกไม่มีขอโทษผ้าที่บุกศพมันก็ยังไม่ได้โชที่รอดไปได้กูบอกเลยไม่ใช่โชคพวกมึงขี้ขาดความฉลาดคนละยอดยูสิว่ากันอาดัมต้องแกอ่มาีดดันลุกเก็ตมาเฟสม็อบ h e ้งเดอะโฟอนเดดวูดบีแคร์ฟกวดเดอไค่์อัิง่หัวตอัลแบกฟอร์เดอมัน่อต แล้วก็ตีให้มันแหลกไม่มีที่หลบไม่ต้องให้พวกมันแอบของที่เหลือทิ้งให้หมดไม่ต้องให้พวกมันแดกเหมือนที่เขาบอกพวกเฮียนี่แม่งก็แสบพูดถึงสดาคนประเทศแม่งก็แปลกทั้งที่คนไทยมีอะไรแม่งก็แจกถ้าไม่งั้นแม่งก็อดถ้าไม่งั้นแม่งก็แครบสิ่งใดในหัวกูจะเล่าให้มึงฟังรู้สึกสงสารและสมเพชพวกมึงจังอยู่กับทุกคนที่จะทำให้มึงจังกูอยู่ของกูไม่ต้องให้พวกมึงยันโดยใช้เป็นเบี้ยเห็นไม่เนี่ยที่มึงยันบนรูแห่งนี้มีแต่เฮียที่มึงํำตายเกิดหรือเชี่ยเห็นไม่เนี่ยที่มึงทำคนเดียวไม่อออดหกกกูบใ้มงจ history, Oh God, Who your from British What's the matter? father war my Just my liar, steal our name. Came your higher cry for pigs Start the battle, play with fire. Keep this man wear the bread. Let the candle save the dog. กูไม่ขอบพวกตลกเด็กหรือว่าตลกเด็กกินข้าวข้างศพเบอ่์ที่อกเอ็ดกว่าอีลอริวเมียมึงจะส่องกระจกเสร็จส่องกระจกเสร็จเสร็จแล้วเธอก็ไปตกเบ็ดไม่ได้อยากแคมกูไม่ได้ตบเด็กไม่ได้อยากให้จำกูไม่ใช่กดเหล็กจนกว่าตลกบ้านกูมันจะตลกเสร็จเอาให้เรียบให้หมดจนกว่ามม่จะไม่มีศพเก็บที่กูต้องทำคือต้องอดต้องกลั้นไม่ต้องพูดแล้วมึงก็ไม่ต้องพร่ำไม่อยากมาเหยยบมึงก็ไม่ต้องย่ำแค่เจอกันที่ไหนก็ใส่กันชิ้นนั่นเดินแบบเรียวผ่านเสียวไปตลอดกูเกลียดหน้ามึงมันไม่เกี่ยววกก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 กัับบบบรรระะอออออมมงงเเเเ่่่นนแตืคาาทสูิิดดโจ้ Cambo soldier on the crowd, pop the head, what the sourer right before you die, look at me now, we grew up, we saw the book, but you grew up with a cooks and bomb, now you listen to the hook, I'ma write you down with a hundred song. Cambo, oh my god, superstar, go hit the spot, fuck your people, fuck the squad, fuck the Cambo, save the dog, Cambo, oh my god, superstar, go hit the